ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Vanguard Channel นะครับเอาละครับ วันนี้เราจะมารีวิว rare การ์ดของทุกคนตัวละครในเรื่อง Vanguard เป็นการ์ดไฟแวนการ์ดนะครับ อันนี้คือ Master Blade การ์ด rare ของเซนโดไอจินะครับ ใบที่สองคือราชาอัศวินอันเฟดก็เหมือนเดิมครับ เป็น rare ของเซนโดไอจิครับ อันนี้คือ
เป็น rare ของมิสกิโทคุระเป็นอามาเทระสึ
ส่วนอันนี้คือ Dragonic Overlord เป็น rare ของโทชิกิไคนะครับ
อันนี้เป็นอาชูราไกเซอร์เป็น rare ของคามุยคาสุรังิคามุยและส่วนการ์ดนี้เป็นการ์ดที่หาไม่ได้ในโลกนี้ ซึ่งยังไม่ผลิตเป็นการ์ดของมิสกิโทกุระ
เงียบ คือการทั้งหมดเนี่ยครับแม่งเปิด booster pack ได้นะครับ มันไม่มีเหี้ยอะไรนะครับ แม่งจังไรกากมากนะครับ
จบรายการคือ ขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
ครับผมร็อกเกีย